ข้อที่ สามสิบเอ็ดขีดสี่สิบ จากรูปนะครับ แสดงตึก เอ บี เนาะ ที่มีความสูง สามร้อย เมตร กำหนดให้จุด C เนี่ย อยู่บนพื้นดินและ ซี บี ตั้งฉากกับ เอ บี เมื่อมองขึ้นจากจุด C เนี่ยไปยังจุด A จะทำมุม ห้าสิบ องศา จงหาระยะทาง บี ซี เท่ากับกี่เมตร กำหนดค่า ไซน์ ห้าสิบ ค่า คอส ห้าสิบ แล้วก็แทน ห้าสิบ มาให้ครับ จงคำนวณหาระยะทาง บี ซี นั่นเองเนาะ หลักการนะครับ ถ้าเกิดว่ามุม ห้าสิบ เนี่ยอยู่ตรงนี้ ดูความสัมพันธ์เนาะของสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้าน สามร้อย ตัวเนี้ยเรียกว่าด้านข้าม ด้าน ซี บี เนี่ยหรือว่า บี ซี เนี่ยที่โจทย์อยากรู้เนี่ยคือตรงเนี้ยก็คือด้านชิด มุมอยู่ตรงนี้เนาะ ข้ามส่วนด้วยชิดเนี่ยเขาเรียกความสัมพันธ์ว่า tan เซตานะครับ ซึ่งเซตาเราคือ ห้าสิบ องศา มันคือ tan ห้าสิบ มีค่าเท่ากับข้ามส่วนด้วยชิดเนาะ ข้ามคือ สามร้อย ส่วนด้วยชิดนะครับ ชิดก็คือ บี ซี อยากรู้ว่า บี ซี ยาวเท่าไหร่ใช่ไหมครับ จัดรูปใหม่เนาะ เอา บี ซี เนี่ยไปแทน tan ห้าสิบ และเอา tan ห้าสิบ ตัวนี้ครับ มาแทน บี ซี บี ซี เท่ากับ สามร้อย ส่วนด้วย tan ห้าสิบ แทนค่า tan ห้าสิบ ลงไปเนาะ สามร้อย นะครับ ส่วนด้วย tan ห้าสิบ เนี่ย โจทย์กำหนดมาให้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหนึ่งแปด แบบนี้นะครับ มันคำนวณยาก ซึ่งโจทย์บอกว่า ให้ มองเป็นจำนวนเต็มที่ใกล้เคียงที่สุดใช่ไหมครับ โดยการปัดเศษคำตอบใช่ไหม เอาใหม่ จะมองเป็น สามร้อย ส่วนด้วย หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหนึ่งแปด มองใหม่ได้ไหม เอาเป็น หนึ่งจุดสอง แทน เท่ากับ สามร้อย ส่วนด้วย หนึ่งจุดสอง มองใหม่เนาะ เป็น สิบสอง ส่วนสิบ สามร้อย สิบสอง ส่วนสิบ มองใหม่เนาะ เป็น สิบ ส่วน สิบสอง เท่ากับ ตัดทอนเนาะ เอาแม่ หก หก ห้า หก ศูนย์ หก สอง สอง หนึ่ง สอง ห้า ห้าสิบ คูณห้า ได้ สองร้อยห้าสิบ ครับ หน่วยเป็นเมตรเนาะ นี่ครับ คำตอบเนาะ สองร้อยห้าสิบ เมตรนั่นเอง